ถ้าจิตโลดโผนคนอื่นโลดโผนอ่ะนะก็มีหลายเคสหลายหลายอย่างนะ อ่า แต่ถ้าจะคุยเรื่องภาวนาเนี่ยเรื่องอันนี้มันต้องผ่านการเป็นบ้ามาเยอะนะ กรรมฐานเนี่ยเขาเรียกกรรมฐานต้องผ่านบ้า ครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นบ้ามันเยอะ บ้าความหลงเนี่ย บ้าจิตเนี่ย สมัยหลวงตาบวชใหม่ๆ นะ ไปภาวนาด้วยกันเนี่ย ในกลุ่มเนี่ยเกือบเกือบ เจ็ดแปดองค์เนี่ย พระเนี่ย ภาวนา เพื่อนบรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลย ภายในไม่กี่เดือนไม่กี่วัน เหลือหลวงตาคนเดียวไม่กล้านั่งเพราะเห็นเพื่อนเป็นบ้าเป็นพระอรหันต์ เลยจริง